สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวสำนักการระบายน้ำสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันของประเทศไทย ในหลายพื้นที่ประสบปัญหาอุทกภัย ในวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านวิสารเตชะธีรวัฒน์ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดเสี่ยงภัยพื้นที่กรุงเทพมหานคร เวลานี้จะมาตรวจเยี่ยมที่ประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร และสถานที่ต่อไปคือประตูระบายน้ำดาวทอง พื้นที่เขตดอนเมือง และถนนเขียวไข่กา สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ
ปกติที่เราจะเปิดก็คือระดับน้ำด้านในเนี่ยระดับต่ำนะครับ แล้วก็ไม่มีฝนแต่วันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างครึ้มนะครับ แล้วก็มีฝนตกอยู่ในพื้นที่บ้างมาเพื่อช่วยจากด้านนอกด้วย ที่รังสิตจะสูบออกทางด้านนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ระดับน้ำตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แล้วน้ำส่วนหนึ่งก็จะไป จะออกพหลโยธินเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไปลงคลองบางบัวนะครับคลองบางบัวส่วนหนึ่งก็จะไปปล่อยน้ำในพื้นที่นี้ได้ในในส่วนหนึ่งถ้าปริมาณฝนข้างในน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นปกติอยู่ แล้วก็สูบน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่อุโมงค์นะครับครับเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยครับ ในส่วนนี้ครับตอบครับ ทางน้ำอันนี้ก็จะไปออก ส่วนหนึ่งออกเขนออกส่วนหนึ่งออกด้านล่างที่ไปนะครับ แล้วก็จะออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านนี้ อีกส่วนหนึ่งน้ำก็ ทางด้านตอนออกนี้ก็จะออกทางด้านทางด้านนี้นะครับ ออกทางด้านทางด้านหกวาสายล่างนะครับ ออกไปทางด้านหลังส่วนหนึ่งออกไปทางด้าน คลองโค้งเก้าชัยวิชิตออกสู่แม่น้ำออกสู่ทางด้านใต้ออกสู่ทางด้าน สุขุมวิทสายจักรครับ การระบายน้ำของกรมชลประทานที่อยู่ระบายอยู่วันละวันยี่สิบถึงสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับดูจากสภาพอากาศวันนี้นะครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีช่วยครับเห็นว่าร่องตอนนี้พาผ่าน กรุงเทพเลยใกล้ๆเลยครับมันจะทำให้ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาจะทำให้ช่วงนี้อาทิตย์นี้จะมีฝนค่อนข้างเยอะในภาคกลางตอนล่างกับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังเอ่อซึ่งได้รับการประสานจากกรมอุตุว่าจะมีฝนมากขึ้นในอาทิตย์นี้นะครับท่านเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ด้วยนะครับตรงนี้นะครับระดับน้ำสีแดงๆนี่คือเป็นระดับน้ำภายในนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักบวกเจ็ดสิบสี่เซนจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ด้านนอกนะครับจะวิกฤตที่ประมาณสักเมตรแปดสิบนะแต่วันวันนี้ด้านนอกอยู่ที่ประมาณสัก เมตรสี่สิบเอ็ดเซนเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีเฟืออยู่นะครับค่าวิกฤตต่ำกว่าค่าวิกฤตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปิดระบายมาสู่ด้านในเนี่ยนะครับสี่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันที่เอาเข้ามารวมทั้งทวีวัฒนาด้วยนะครับ ที่ที่ดำเนินการเปิดอยู่ที่จะประสานกับปริมณฑลอยู่นะครับแล้วก็มี กรมชลประทานเป็นเป็นตัวกลางที่จะช่วยกันเคลียร์ปัญหาต่างๆในเรื่องของน้ำจากภายนอกอุโมงค์พระรามเก้าใช่ไหมครับตอนนี้ยังเดินได้ปกติสี่เครื่องครับแล้วก็รักษาระดับอยู่ตลอดในอุโมงค์นี่ลบสองถึงลบสี่เมตรตลอดนะครับแต่ว่าระดับที่พระรามเก้าเนี่ยจะที่แสนแสบเก่าเนี่ยเรารักษาระดับไว้ที่ลบหกสิบเซนจากระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ถ้าเรารักษาระดับมากกว่านี้นะฮะลบเกินมากจากเมตรลบแปดสิบเซนเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องเรือนิดหนึ่งที่เรือโดยสารในคลองแสนแสบของตลาดก็อยู่ที่เมตรหกสิบเซนนะครับเรามีแนวป้องกันอยู่ประมาณสามเมตรนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ได้ครับ
ทีนี้ฟังฟังดูนี่รู้สึกจะเป็นห่วงแถวแถวไอ้ขุนด่านไอ้ไอ้
ท่านถามเมื่อสักครู่เนี่ยครับอันนี้เป็น ธรรมราชาอยู่นี่นะครับอันนี้ไป เสาหาผ่องศรีออกไปทางด้านแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำนครนายกออกมาด้านนี้ทั้งหมดอันนี้แนวก็ส่วนหนึ่งเราก็มีสูบอยู่ที่หนองจอกมีหกวาสายล่าง นะครับหกวาสายล่างหนองจอก ประเวศนะครับแถวนี้แล้วก็ออกไปทางด้านริมชายทะเลที่ผมกราบเรียนเมื่อกี้
มากนะครับเราก็พร้อมที่จะให้น้ำผ่านแล้วก็พร่องผ่านกรุงเทพมหานครไปได้โดยที่จังหวัดใกล้เคียงก็เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เป็นห่วงกังวลที่มาดูวันนี้เนื่องจากว่าจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็น้ำที่มาจาก
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์